สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งบรรพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับมาชมมาส่องพระนะครับ มาพูดคุยกันเรื่องพระนะครับ กันเช่นเคยนะครับเนาะ ก็วันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะมาชมมาส่องเนาะครับ เป็นนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับนี่นะครับ รุ่นพงศิลป์นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับรุ่นพงศิลป์รุ่นพงศิลป์นะครับสร้างปีสองสี่เก้าสามนะครับผม นี่นะครับ ก็รุ่นนี้นะครับออกวัดอินทารามนะครับเนาะนะครับ วัดอินทารามนะครับก็คือนะครับ จะหาปัจจัยนะครับจะหาเงินมาบูรณะวัดอินทารามนะครับนะ ก็เลยมีการสร้างนะครับนะ มีการสร้างเพื่อหาปัจจัยนะครับมี เป็นรุ่นที่เสกรุ่นเดียวกับรุ่นยายพวงนะครับผมนะ ก็คือรุ่นนั้นนะครับ คือยายพวงเป็น เป็นเจ้าภาพนะครับนะ เป็นเจ้าภาพในการจัดสร้างนะครับนะ แต่รุ่นนี้นะครับนะ เป็นร้านนะครับร้านพงศิลป์นะครับเนาะร้านพงศิลป์เป็นเจ้าภาพในการจัดสร้างนะครับเขาก็เลยเรียกรุ่นนั้นว่ารุ่นยายพวงนะครับเนาะ เรียกรุ่นนี้ว่ารุ่นพงศิลป์นะครับผมนี่นะครับ ปีสองสี่เก้าสามนะครับเนาะนะครับทันนะครับดูตะไบเก่าๆเนื้อหาเก่าๆนะครับนะ ทันหลวงพ่อเดิมเสกนะครับก็ถือว่าเป็นรุ่นสุดท้ายของท่านละกันนะครับเพราะหลวงพ่อเดิมท่านมรณภาพปีสองสี่เก้าสี่นะครับผม นะครับเป็นรุ่นสุดท้ายที่ทันท่านเสกนะครับนะเพราะท่านมาช่วยสร้างวัดอินทารามนะครับ ก็นะเพื่อนๆพี่นะครับ นะรุ่นพงศิลป์ท่านก็หน้าตาท่านก็จะเป็นเอกลักษณ์ประมาณนี้เพื่อนๆเพื่อนๆพี่ๆนะครับนะ นะครับ ก็ดูใน แป๊บหนึ่งนะเพื่อนๆพี่นะ ก็ดูเทียบกันใน เว็บซื้อขายแล้วกันนะครับ แป๊บหนึ่งนะเพื่อนๆพี่นะ จะได้เห็นชัดๆนะเพื่อนๆพี่นะครับดู นี่นะครับเนาะหน้าท่านก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะรุ่นพงศิลป์นะครับเนาะ ปีสองสี่เก้าสามนะครับนะวัดอินทารามนะครับสองสี่เก้าสามนะครับ นี่นะครับหน้าท่านก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะ เป็นของรุ่นพงศิลป์นะครับนี่นะครับ เนี่ยนะครับ นี่นะครับ นะนะครับ ประมาณนี้นะเพื่อนๆพี่นะครับ ก็ ดูพิมพ์เสร็จก็มาดูเนื้อหาเนาะนะครับสองสี่เก้าสามนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับน้องมาชมมาส่องกันนะครับ นะครับ ก็นะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะยังไม่รู้จักรุ่นนี้นะเพื่อนๆพี่นะครับ ก็ จะบอกไว้อย่างนะครับเนาะเพื่อความสบายใจนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ในเว็บนะครับในเว็บพระนะครับในเว็บพระสากลที่ ที่คนเล่นพระเขาถือว่าสากลแล้วก็แข็งนะเพื่อนๆพี่นะครับเป็นเว็บที่แข็งนะครับมีกฎระเบียบมี พระดูหน้าไม่ดีนะครับ เขาลบทิ้งนะเขาลบกระทู้ทิ้งนะครับนะไม่ว่าจะมีใบเซอร์ใบทรงใบเซอร์อะไรนี่เขาลบทิ้งหมดนะครับนะ นะครับแล้วก็เซียนพระดังๆหลายๆที่นะหลายๆที่นะครับที่ ที่มาหากินกับเว็บนี้นะครับเนาะนะครับ เงียบหายไปหลายเจ้านะครับจากที่ผมเล่นพระมานะครับนะผมขอไม่ขอเอ่ยชื่อนะครับเป็นพระ เป็นเซียนสมัยก่อนนะครับเนาะที่ว่าโอ้ยแกโดนลบ แกโดนลบโพสเป็นร้อยๆเป็นร้อยๆโพสอะนะครับเนาะ ที่เขาว่า คนดังสมัยก่อนนะครับผมนะสมัยนี้ ไม่ค่อยมีคนพูดไอไอไอพูดถึงแกแล้วนะครับนะนะครับ เนี่ยแกขายในเว็บเนี่ยแกโดนลบเป็นร้อยๆโพสนะเพื่อนๆพี่นะครับ เป็นเว็บที่ผมถือว่านะครับมีมาตรฐานสากลนะครับนะ พอสมควรนะครับ เพราะแอดมินเขาแข็งครับนะครับ เขาไม่ได้ดูใบไม่ได้ดูอะไรเขาดูผ้านะครับนะ เขาจะเหมือนมีแอดมีแอดมินเป็นสายๆนะครับนะนะครับเป็นเว็บที่ คนซื้อคนเข้าไปซื้อหาสบายใจนะครับผมนะนะครับก็ในเว็บนั้นนะครับพระรุ่นนี้นะครับนะซื้อขายได้นะเพื่อนๆพี่นะครับก็ขายเป็นรุ่นพงศิลป์นี่แหละครับนะ ไม่ใช่ขายแบบไม่รู้ที่นะครับก็รุ่นพงศิลป์สองสี่เก้าสามก็ซื้อขายได้นะครับ ก็บ่งบอกถึงนะครับนะความมาตรฐานสากลของรุ่นนี้พอสมควรนะครับที่แนวนะแนวโน้มการเล่นหานะครับผมนะนี่นะครับ ก็นะครับนะ ก็อ่ะเล่นหาสากลแล้วนะครับนะ ก็คือง่ายๆก็คือ พระที่ทานหลวงพ่อเดิมเสกที่ราคายังย่อมเยาแล้วกันนะครับเนาะแล้วก็ น่าใช้แล้วก็มาแนะนำเพื่อนๆพี่นะครับเนาะให้ บอกกล่าวกันนะครับผมนะ ก็ประวัติอีกทีนะคร่าวๆนะครับนะในปีสองสี่เก้าสามนะครับนะ สองสี่เก้าสามนะครับวัดอินทารามนะนะครับ วัดอินทารามนะครับ ต้องการปัจจัยนะครับผมนะแล้วก็มี เจ้าภาพนะครับไปขอบารมีของหลวงพ่อเดิมนะครับนะ นะครับ สร้างวัตถุมงคลนะครับก็จะมีนะครับมีเจ้าภาพอยู่สองเจ้านะครับก็มียายพวงนะครับผมกับ ร้านพงศิลป์ก็คือรุ่นนี้นะครับสร้างพระออกมาแล้วก็ ไปให้หลวงไปให้หลวงพ่อเดิมท่านเสกนะครับผมก็ถือว่านะครับ ถือว่าเป็นรุ่นสุดท้ายของหลวงพ่อเดิมนะครับผมนะ นะครับ นี่นะครับ แล้วรุ่นนี้นะครับเนาะเขาประวัติ คือเขาเล่นหาสากลเพราะอะไรนะเพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่นะครับนะนะครับ พระรุ่นนี้นะครับพระรุ่นนี้นะครับนะ มีจัดนะครับมีจัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ของวัดอินทารามด้วยนะเพื่อนเพื่อนพี่ๆนะครับนะ นี่แหละครับเขาถึง ยอมรับแล้วก็มีการเล่นหานะครับเพื่อนเพื่อนพี่ๆนะครับ คือรุ่นนี้นะครับปลูกเสกรุ่นเดียวกับรุ่นยายพวงนะครับแต่ เหมือนว่ารุ่นพงศิลป์น่ะจะสร้างเยอะกว่ารุ่นรุ่นไอ้รุ่นยายพวงนะนะครับรุ่นยายพวงก็เลยราคา สูงกว่านิดนึงนะครับผมแต่รุ่นรุ่นพงศิลป์ก็คือตามมา กำลังตามมาเรื่อยๆนะครับผมมา มาลงกล้องส่องกันนะครับ มานะเพื่อนๆพี่ นะครับก็ที่เรารู้นะครับเนาะสร้างสองสี่เก้าสามก็นะครับ พิมพ์ใช่ก็ต่อมาก็ดูเนื้อหานะเพื่อนๆเพื่อนๆพี่นะเนี่ยนะ สองสี่เก้าสามก็นะครับนะ สบายๆนะครับเนาะแต่เนื้อหาอย่างนี้นะครับนะดู ครับ ดินขี้เบ้าอะไรแห้งๆอย่างนี้นะเพื่อนๆพี่นะครับเนี่ยนะครับเนื้อหานะครับ เนี่ยนะครับ ส่วนผสมของพระหล่อโบราณนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็เห็นไหมครับนะรอยตะไบเก่าๆนะครับเนี่ย ผิวกลับหมดแล้วนะครับเนาะสองสี่เก้าสามนะครับเนาะนะครับเจ็ดสิบปีแล้วกันนะครับหกหกเก้าสามเกือบเจ็ดสิบปีนะครับนะ เกือบเจ็ดสิบปีนะครับ หกสิบเจ็ด หกสิบแปดปีนะครับนี่นะครับเห็นไหมครับ ธรรมชาติความเก่าเห็นไหมครับคราบตะกันต่างๆนะครับเนี่ยตะกันนะครับเนาะ นี่นะแล้วก็นะเพื่อนๆพี่นะครับที่ผม อยากให้เพื่อนๆพี่ดูนะเขาเรียกอะไรอ่ะผมก็เรียกไม่ถูกไอ้ที่ว่าเห็นไหมครับตามผิวนะครับ เนี่ยผดนะครับเนาะมันจะเหมือนผดนะนะครับมันจะมีอยู่ในพระเก่านะครับเนาะนะครับ ผิวผดนะครับ ผมว่ามันอาจจะเกิดความชื้นนะเพื่อนๆพี่นะครับของผิวพระนะครับแล้วแล้วบ้านเราเป็นเมืองที่มีฝุ่นนะนะครับ ฝุ่น พี เอ็ม ฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยมันมีมานานแล้วนะเพื่อนๆพี่นะครับนะแต่สมัยก่อนเรา เขาไม่ได้ตรวจจับก็คือมันมีแต่มันยังไม่ได้ถึงที่ว่าจุด จุดถึงอันตรายกับมนุษย์นะครับนะมันมีตั้งนานแล้วฝุ่นเนี่ยนะครับเนาะ นี่นะครับ พอผิวพระมีความชื้นอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆพี่นะครับเขาก็เลยมาจุด มาแบบมา มารวมกันนะครับเนาะมันก็เลยเกาะเกาะแล้วยิ่งนานๆวันเข้ามันก็เลยแบบ มันก็เลยเป็นแบบเป็นผดอ่ะเพื่อนๆพี่นะครับเป็นผดนะครับ เป็นผดที่ผิวพระนะครับ เนี่ยนะครับเนาะนี่นะครับ เห็นไหมครับเนาะ ว่าข้างล่างเหมือนไม่ค่อยมีคนจับนะครับมันก็เลยแบบเห็นชัดหน่อยนะครับเนี่ยนะครับเป็นผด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 นะครับเนาะ ผมสังเกตหลายทีนะครับจะขึ้นกับพวกพระ จะขึ้นกับพวกพระหล่อโบราณนะครับที่เป็นเนื้อโลหะนะครับเดี๋ยว มีไหมเดี๋ยวผมจะหาให้ดูนะครับ ใกล้มืออยู่นะครับ นี่ก็ได้นะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้เก่าหน่อยนะครับนี่นะครับนี่นะครับเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับจะเป็นผดๆนะครับเนาะนะครับจะขึ้นกับพระเก่านะครับนะ นี่นะครับ เราก็ไม่รู้จะเรียกอะไรนะเพื่อนๆพี่นะครับนี่นะครับ นี่นะครับเนาะเป็นผดๆผดๆนะครับ นี่นะครับ น่าจะเกิดการทับซ้อนของทับซ้อนของ ซ้อนของแบบฝุ่นนะเพื่อนๆพี่นะครับฝุ่นเขาแบบ เขามาแล้วเขาก็แบบมาทับทับกันนะนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะเพื่อนๆพี่นะครับ ก็ เดี๋ยวดูอีกทีนะครับผมนะ นี่นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับรุ่นพงศิลป์นะครับเนาะ ก็ เล่นหาสากลนะครับเนาะในเว็บสากลก็ซื้อขายได้ก็เรียกว่าเล่นหาสากลแล้วกันนะครับเนาะ แล้วก็ในพิพิธภัณฑ์นะครับวัดอินทารามนะครับก็มีรุ่นนี้จัดแสดงอยู่นะครับก็ อ่ะผมถือว่าสากลแล้วกันนะเพื่อนๆพี่นะครับแต่ แต่คือเหมือนพระเขาเริ่มแบบ คือเหมือนประมาณคนคนเล่นพระนะเพื่อนๆพี่นะครับ เวลาพระอะไรที่แพงแล้วนะครับเนาะพระอะไรที่แพงแล้วนะครับเขาจะไปเล่นรุ่นลอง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 ลงมานะครับนะ เลยทำให้รุ่นนี้นะครับเกิดการสนใจขึ้นมาทีหลังนะครับเพราะสมัยก่อนนะครับ คือรุ่นยายพวงพูดตรงๆนะครับประวัติจะมาก่อนรุ่นนี้นะครับก็ยายพวงก็เล่นหากันมานานแล้วนะครับนะแต่ก็อย่างที่ว่า ประวัติมาคนก็ยังแบบเอ้ยใช่หรือใช่หรืออะไรเงี้ยนะพอยายพวงติดลมบนเอาแล้วนะครับยายพวงแพงเอาแล้วครับ ประวัติออกมาแล้วนะครับแต่มันก็มี มันก็มีจัดแสดงโชว์ที่วัดท่านจริงๆแหละครับนะมันก็เลย พอจะพอออกมาประวัติออกมาปุ๊บมันก็เลยแบบอ่าคนก็เลยยอมรับได้นะเพราะมันมีประวัติอะไรต่างๆนะครับผม นะครับเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่นะครับที่ แท้ทันท่านนะครับสากลแล้วก็ ราคาถือว่ายังโอเคนะครับเนาะยัง ยังแบบน่าใช้อ่ะเพื่อนๆพี่นะครับเนาะยังจับต้องได้นะครับผมนะนะครับ ก็โอเคนะครับเนาะก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่นะครับเนาะที่กดติดตามนะครับกดไลค์นะครับเนาะ รับชมพูดคุยพระนะครับด้วยกันเสมอมานะครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะสำหรับเพื่อนๆพี่ที่เข้ามาใหม่นะครับเนาะก็กดติดตามนะครับกดไลค์นะครับเนาะไว้รับชมพระด้วยกันได้นะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ